สวัสดีค่ะทุกท่านคลิปนี้ก็เดินทางมาที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ มาชมตะเคียนแม่นางบุญวาสนาเกิดและแม่นางทรัพย์ทวี ซึ่งก่อนหน้านี้ตะเคียนทั้งสองนางนี้อยู่ที่สตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ท่านที่เป็นเจ้าภาพนำมาไว้ที่จังหวัดร้อยเอ็ดก็คือเป็นลูกสาวของคุณลุงท่านนี้ โดยถูกโชคได้โชคมาเจ็ดงวดซ้อนแล้วค่ะ ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปส่องตัวเลขกันไปชมบรรยากาศในการขอตัวเลขครั้งนี้กันเลยจ้า
แม่ให้แต่ครั้งเดียวเอามา
ขอให้ เดี๋ยวสิมาแล้วก็ขอเลย
ลูกสาว
เพราะว่าเดินทางมาไกลหลาย
นี่
ผม เดินทางมาจากสุรินทร์
จ้ะ
ครับ
แต่ยินแต่ว่าเพิ่นลูกสาวว่าไปเฮ็ดไปที่อันว่างสองสามอาทิตย์ที่เออ
ว่า
ครับ
ก่อนก่อนหน้านั้นมันมีเอากองยาวไป เออเออ
ใช่ใช่ใช่ครับ
อันนี้
นี่แหละครับ
เพิ่นบ่ทันให้ให้แต่เอามาทีแรกแต่ว่าลูกสาวถูกเจ็ดงวดผู้เพิ่นเป็นเจ้าภาพ
อืม
ได้แล้วเจ็ดงวด
ลูกสาวถูกอยู่นี่ถูก
เจ็ดงวดล่ะเพิ่นจาว่าสิเอามา
เจ็ดงวดซ้อนเลยนะ
อืม
ซ้อนกันเลย
อืม
อืม
ไปถูกลูกสาวโน่นผู้เป็น
อืม
อยู่อยู่เมียงนอกผู้เป็น
ผู้เป็นเจ้าภาพ
ครับ
อืม
เจ้าภาพอยู่เมียงนอก
อืมผู้
บัดนี้แท้แม่เอามานี่
ผู้เป็นเจ้าผู้เป็นเจ้าภาพ
ซื้อน้ำลูกบ่ให้ซื้อแต่ว่าคันซื้อน้ำลูกก็สิได้อยู่แต่ว่าลูกบ่ให้ซื้อ
อืม
ให้
อืม
ย้านย้านไปขัดลาภเพิ่น
แม่ เออแม่นคำนี้ล่ะ
อืม
แม่ก็เลยบ่ซื้อจักเที่ย
อืม
ร่างร่างส่งเขาเขาเจ้าส่งทางคุณ
ครับ
ว่าขึ้นแล้วนี่ นั่นคือสิบสองคนขึ้นมาแล้วแล้วบัดนี้ไปใช้หมดเสียสีนะ
เพิ่นก็สิไปพ้อแล้วเดะนี่
อืม
เออเพราะว่าร่างส่งทางพุ่นเลยว่า
เพิ่นนำมา
ครับ
พี่กับน้องไปอยู่ละเอียด
อืม
มาสั่น
ก็พี่กับน้องก็ได้มาอยู่ที่ร้อยเอ็ดก็มาอยู่ที่นี่แหละบ้านบ้านขวาวที่วัดบ้าน
เออก็นี่แหละนี่แหละนี่แหละ นี่แหละ
มา
ขวาว
เออ
มามื้อที่แรกคนก็หลายหลายดอกหลายบ้านเฮานี่หลายคัก
อ๋อ ครับ
ผู้ใหญ่บ้านอะไร
มันร่างทรงร่างมันไม่ไม่มีแถวแล้วเราไม่มี
บ่มีผู้มาเฮ็ด หยังจักเที่ย
อืม ครับ
มีแต่ชาวบ้านมาขอ
ขอ
ธรรมดา
ขอธรรมดา
ได้ตัวหนึ่งสองตัว
อืม
ไม่เด่นสักสักทีเลย
เด่นเด่นครั้งหนึ่งผู้เดียว
อืม
อยู่บ้านโสได้แต่ว่าคนบ่แม่นคนเล่นเนาะ
ครับ
ถ้าแม่นคนเล่นเขาเจ้าก็สิได้บักหลาย
เพราะว่าขอตามธรรมชาติ
อืม ขอตามธรรมชาติ
วันศีลวันพระเขาเจ้าก็ออกมาขอ น้ำ
ก็ได้มาแปดเก้าแปดที
อืม
เออมันตรงตรงกับเลขรถที่ นำร่างทรงมาจากกรุงเทพพอดี
อืม โอเค
แต่ก็มามาซื้อไม่ได้
ครับ
เพราะเลขมันเพราะมันมันเต็มเขาไม่ขายเลขเขาว่า
อืม
ถือหลายที่สุด
อ๋อ
โอ้ยก็หลายเติบของเขา
ถูกแต่ละงวดละแสนสองแสนนี่ละ
งวดละแสนสองแสนนะ
งวดละแสนสองแสนอืม
อืม
สี่หมื่นห้าหมื่นนี่แหละ
อืม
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 เขาก็ถูกบ่อย
ถูกบ่อย
ถูกติดกันเลย
อืม
เจ็ดงวด
ทวีสัพทวี
อืม
มูลูกหลานนี่
เพิ่นมา
แม่ทัพ
มาขอ
แต่ไกลเด้
ทวีกับแม่บุญ
โชค ขอโชคขอลาภ ผู้ขาที่จับได้ตัวใดก็ถือว่าให้ตัวนั้นเป็นได้รางวัลที่หนึ่งเลย นี่ผู้ขาที่ขอเสียงถูกเสียงเทียน
อืม
นี่แหละ กับทีมงาน เออทางเพื่อนพี่น้อง
ทางมาจากสุรินทร์ครับผม
มาจากสุรินทร์พุนละมาจากพุนละ
สุรินทร์มาจาก พ่อใหญ่อันนี้
เออ
ไปขอพุ่นน้ำตะกอนไป
เออ เจ้าบ่เป็นหยังดอกเดี๋ยวเพิ่นสินั่นดอก
เพิ่นมาอยู่นำกันนี่บ่
เออเพิ่นก็อยู่ร่วมอยู่นี่ล่ะบ่เป็นหยังดอกนี่ล่ะเอารางวัลที่หนึ่งนี่ล่ะ
อ๋อ เอารางวัลที่หนึ่งนี่แหละ
ครับครับ
โอ้พอสิไปบอกเขาหรอประเทศนี้
ที่ไปคารวะ
อ๋อคารวะ
ที่เออ เออเจ้าที่เจ้าทัน ไอ้น้องพ่อใหญ่ น้องพ่อท้องสุขนี่ล่ะผู้รักสมรักษา วัดว่าศาสนานี่ล่ะ โมลูกหลานที่มา จากสุรินทร์ผุนละพร้อมกับลูกเต่านี่ล่ะที่มาขอโศกขอลาภ เอ้เป็นบุญยังคุณขอให้สมรักขออนุญาต หมายคำเจ้าที่เจ้าฐานผู้รักสมรักษาก็ได้
วาสนาเกิด
แม่
แล้วก็แม่
แม่นาง
แม่นางทรัพย์
ทรัพย์ทวี
ทวี เนาะที่ ได้ย้ายจากสตึกมาอยู่ที่
เอาอธิษฐานอีกเลย
มาอยู่ที่
บ้านขวาว
บ้านขวาว
หมู่สิบ
หมู่สิบตำบลหนองแวงอำเภอเมือง
ตำบลหนองแวงอำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ด
จังหวัดร้อยเอ็ด
เออ
เนาะเดินทางมาจากสตึกบุรีรัมย์นะครับ ก็ได้มาอยู่มองนี่ก็ให้
แมน
โชคให้ลาภกับลูกกับหลาน
รับลูกกับหลานบ้าน
ที่ได้เดินทางมาแต่ใกล้
เออ เกิดมาใกล้ตั้งไกล
มาเบิงบารมีถ้าอยากให้ลูกให้หลานมาอีกเทื่อนึง ก็ขอให้
เออ
เลข ที่อยู่น้ำธูปนี่
อธิมา
ก็ขอให้ขึ้น
จัดพิธีให้
อ่า สิได้ถูกเลขงามๆให้ลูกหลานนี่
ให้จัดพิธีบวงสรวง
ครับพ่อสิจัดพิธีให้เลย
งาม แมนเออ
ดิ พอสิเอาเลขธูปนี่ไปเสี่ยงดิ
แต่จังหวะนี้อย่างนี้ละเอาเอานี่ละ
อ่านี่นี่สิจุดธูปนี่เนาะพ่อสิเอาไปเสี่ยง
เอาทุบ เอาทุบนี่แหละเสี่ยง
อ่าถ้าธูปอ่า
จัดให้
อ่าพ่อรับปากแล้วเด้อแม่ตะเคียนเด้อพ่อรับปากแล้วว่าสิ
เออ อ๋อจัดงานอันบวงสรวง
ให้แต่นี่จะบวงสรวงให้เด้อ
ทำพิธีบวงสรวงให้
เด้อแม่เด้อ
อืม
ได้ยินได้ฟังอยู่เด้อ
ทีมงานเฮากับมาคือคือเก่า
อ่า ครับผม
เออมาได้ตัวได้ยังให้ครับผมครับ
อ่า สาธุสาธุ
อ๋อคือเป็นอย่างนี้เลยแม่
ก็ จุดธูปจุดธูปไปละจุดธูปไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมา อ่าขอจับเซียมซีก่อนนะครับ ว่าตัวเลขที่เราเห็น
เอาทูบมากมาก
กับธูป จะได้เป็นธูปอะไรนะครับ อันนี้เราจะเช็คก่อนเนาะ
เลข
เซียมซีเนี่ยจะมีเลขอยู่
เลขเลข
เลขอยู่ทุกตัวด้วยครับ
นี่มีเลขทุกตัว
อ่าโอเคครับ
โอ้ย
วาสนาเกิดและบารมีของแม่นาง อ่าทรัพย์ทวี สิ่งที่
สาม
ได้เดินทางมาวันนี้ก็ขอให้แม่ แบ่งโชคแบ่งลาภให้กับ เรา ให้กับแม่ให้กับพ่อที่อยู่ที่นี่ก็ วันนี้กับแม่กับพ่อก็อยากให้ผมมาเนาะก็ได้เดินทางมาสมใจคุณแม่คุณพ่อแล้ว นะครับก็ขอยังบ่สมใจเท่าใด
เออ
รอตัวเลขก่อน
รอตัวเลข
ถ้ารอได้ตัวเลขแล้วสิถูกแล้วนั่นสิสมใจหลายๆสมใจยิ่งใหญ่แล้วก็สิได้จัดงานจัดการจัดพิธีให้กับแม่
จัดพิธี บวงสรวงให้
ทั้งสององค์ทั้งสองท่านที่อยู่หมองนี้เด้อ
อืม
ที่ลูกสิขอเสียง ขอให้ออกจากเลขนี้นำเด้อสาธุสาธุ
ไหน
สาธุให้
ซีเมน
ตัวไหน
แม่นๆเด้อ
ซีเมนคือเลขสองที่เราเห็นก่อนบ่ครับ
อืม
สาธุ
ออกมาสองแล้วก็ทูบเสียงนั้นมีสองครับแล้วก็อันนี้ก็มีสองเด้อครับ
หืม
มี
สองมาก่อนนะครับ
มีสอง
สองมาก่อน
ครับสองหนึ่งอันนี้ได้สองหนึ่ง
สองหนึ่ง
สองหนึ่ง
ครับเลขสองก็ขึ้นทั้งทูบเสียงที่เราจุดไว้ก็มีเลขสองด้วยครับ
ขึ้นแล้วจะเห็นแล้วเดี๋ยวว้าย
เห็นแล้วครับเลขสองเนาะครับ
น่าเออตรงกันเลย
งามเลย
โอ
เดี๋ยวสิ้มาเบิ้งว่าสิตรงกันสามตัวนี่สิมีมองใดตรงกัน
ตรง
มีสองหยังกับสองหยังแน่
นะครับ สองหนึ่งสามนะครับ
สองหนึ่งสาม
โอ้คนชิ่งแม่ลูก
สองหนึ่งสาม
เป็นจะได้แม่
เป็นเลขเลี่ยง
จากคนชิ่งแม่ลูก
ขนคิงแม่ลูก
จ้ะ
สองหนึ่งสาม
สาธุสาธุเด
นะครับ
อันนั้นส้องสองเฉย
อเทวดารุ่นรุ่งให้แจ่มตาที่โปรดลูกโปรดหลานเด้อ
สองเฉยๆ อ่ะ
อืม
อ่านะครับเห็นบ่
ๆอืม
เนาะอ้าว
เดี๋ยว
ถ่าย
นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้เห็นตัวนั้นอีกอยู่
โทรศัพท์เอาเลยถ่ายใส่
อ่ะเดี๋ยวสิ
ตัว
โทรศัพท์
มาเบิ้งส่วนนี้แหละเดี๋ยวมาล่อเบิ้งอีกทีนึง
ถ่ายใส่โทรศัพท์นะ
เออรอรอ
เดี๋ยววางไว้ไกลๆนี่ก่อน
โอ้
ขอเบิ่งใกล้ๆเลขสองชัดแล้วมาสองมาแล้ว
สาธุสาธุ
สองมา
หนึ่งโอ้สองหนึ่งสามแต่ว่าเลขถูกสอง เฮ้ยสองหาสองหาสองหกคือตัวนั้นเลยวะ
ขอสามตัวได้เด็ดเลย
แม่กระตุกจะดี
แม่เป็นยังไงโอ้
สาธุ
แม่ขนลุกอยู่ว่าเศร้า
คน
ขนลุก
จังสี่หลังวันนั้นแม่ก็ขนลูกขัก
บ่
ไปอยู่ว่างน้ำแม่ก็ขนลูกขึ้นมาที่แท้มันเพิ่นสิได้มาอยู่นำ
อืม บ่ หัวเพิ่นคือพญานาคเนาะนี่
หัวเพิ่นคือพญานาค
นี่คือพญานาคเลยนี่
หัวเพิ่นเป็นพญานาค
นี่ นี่เป็นพญานาคเนาะ
อืมก็มาทีแรกคนเต็มวัด
อืม เจ็ดงวดซ้อนแล้ว
ผู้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 สิเอา
เห็นตัวใดพอ
ตัวที่มันแปดด้วยที่เนาะ
ว่าแม่ตาว่าดี
ฮะ
สองหกแปดนี่แหละ
อืม
แม่เบิ่งว่าเป็น
เดี๋ยวเราจะเอาเอาตามเลขนี่ไปก่อนเด้อ นะครับเพราะว่าเราเราไม่ได้พาร่างทรงมานะครับ
แม่
ไม่ได้พาร่างทรงมาเราก็มาจุดธูปแล้วก็ขอเพิ่นนะ
ขอ
เพื่อเพิ่นสิให้นะครับเพื่อเพิ่นสิให้อาจจะมีนำมาบวงสรวงนำมา อ่า อะไรนะเอารูปเอาบวงสรวงเอารูปปั้นอะไรมาถวายท่านแต่ว่า
เออ
เออแต่ให้มันตะวันถูกก่อนเนาะ
อืม
ก็สิได้งามๆก็สิมาบวงสรวงให้
ขอให้ได้เออร่างทรงนี่ล่ะ
ครับสิเอาร่างทรงมาลงอีกครับ
แต่ว่าเคยเขาพอเขาฝันพออยู่ดิ
เข้าฝัน
เขาฝัน ว่าไอ้ฟื้นอยู่เสีย
อืม
อืม
เขียนหน้าตาไว้ก็ถ้าถ้าก็ใช้ได้ดอกพะนะ
อืม
ไปเว้า
ก็ใช้ได้ว่าท่าน
อืม
ความฝันของพ่อมาเขียน รูปหน้าตาเขียนปากเขียนคิ้วเขียนส่วนไม้นั่นเลย
ครับ อืม
เอาว่าได้บักสิไม่บ่ต้องบ่บ่บักบ่เป็นหยังพะท่าน
อืม
เอาเขียนเป็นหน้าหน้าตา
อืม
แค่นี้ก็ได้วางซี่แม่
อ๋อเอาแต่รูปมาเอาแต่นี่มาก็เขียนเป็น
เออ ทอนไม้ตั้งขึ้นนี่นี่ทอนไม้
พ่อเขียนบ่เป็น
ทอนไม้นี่
อืม
ทอนไม้ยุ่งซี่ให้เขียนหน้าตาเขียนคิ้วเขียนหยัง
อ๋อ
ก็ใช้ได้แล้ววะท่าน
ก็ใช้ได้แล้ว
แม่น
อืม
ความฝันนี่พอหรือว่าท่านเหตุที่เท่านี้
ใน ในความฝันก็คืออย่างนี้อ้าว
อืมอืม
โอเคนะครับเดี๋ยวสรุปเลขให้นะครับมือนี่ที่มีสองสองนำด้วยครับ
อืม อืม เขียนให้พอน้ำเนี่ยเขียนซึ่งเขียนอยู่หันอืม
นะครับ
สี่ให้พอน้ำเนี่ยพอได้ปากกามาแล้ว
ก็จะมีประมาณเนี้ยเลขก็เดี๋ยวเอามาให้ดูกันตั้งให้ดูกันตรงนี้จะจะไปเลย
อืม
ผู้ใดสิเอาก็เอาผู้ใดสิมานี่แหละครับ
โอ้ตั้งไว้นี่เลย
ครับ
โอ้
ตั้งไว้นี่เลยขอ ขอสิเอาไปก็ได้ <laughs> ไปจดเอาไปก็ได้
เอาไว้นี่ละ เอาไว้นี่ละ
เพื่อสิแบ่งโชคแบ่งลาภนำผู้อื่นนะ
เอากระดาษมาเขียนก็ได้ได้
เขียนให้พ่ออีกแหน่จักคู่หนึ่ง
เออเขียนเขียนอยู่นี่ละ
สิได้ส่งไปให้ลูกบ่
แม่น
ลูกเขาเบิ่งอยู่แล้ว
เขาเห็นอยู่แล้ว
คุณเด้อ
ครับก็เป็นอีกหนึ่งที่เป็นอีกหนึ่งคลิปที่เราได้เดินทางมานะครับพอดีนะครับทางด้าน คุณพ่อกับคุณแม่ก็ เอฟ ซี นะครับทางช่องของพวกเรานะครับก็
ว่าย้ายมานางน้ำเถอะ
ก็ อยากให้เรามาที่นี่อยากให้เรามาดูที่ตะเคียนนะครับเราก็ได้มาดูแล้วมาได้สัมผัสที่นี่แล้วครับเพราะว่าตอนนี้ก็ทางคุณพ่อก็ไม่มีปัจจัยในทางด้านที่จะนำร่างทรงมาทรงหรือว่านำครูบาอาจารย์มาเล่นพิธีเพื่อที่จะขอเลขขอนี่แต่วันนี้เรามาแล้วเราก็เลยขอให้กับคุณพ่อเนาะ
ครับ
คุณพ่อบอกว่าถ้าได้สามตัวตรงๆหรือว่าได้สองตัวได้หยังก็ได้ให้มันได้หลายๆ
เออ
ถ้ามันถูกได้หลายมันถูกได้เยอะพอสมควรก็จะมาทำพิธีจะ
จะ บวงสรวง
เซ่นไหว้บวงสรวงมี
เขียนไหว้บวงสรวง
ผลไม้ มีผลไม้มีอ่าครับก็มาบวงสรวงให้กับท่านแล้วก็อาจจะมีการเปิดโชคเปิดดวงให้กับท่านให้กับแม่ให้เพราะว่าทาง
ผลหลากหลากใหม่
ตะเคียนที่เนี่ยเดินทางมาจากอ่า ท่าตูมนะครับทางเฮ้ยทาง ทาง สตึกทางสตึกบุรีรัมย์นะครับทางสตึกบุรีรัมย์นะครับก็เดินทางมาจากบุรีรัมย์ก็มาที่ที่นี่ก็
สตึกอำเภอสตึก บุรีรัมย์
หลายร้อยกิโลนะครับก็วันนี้เราก็ได้เดินทางมาแล้วก็ได้มาขอโชคขอลาภให้กับคุณพ่อคุณแม่นะครับวันนี้นะครับก็อยากให้ทุกคนที่รับชมรับดูอยู่ก็อยากให้ได้เนาะอยากให้มีโชคมีลาภถ้าใครมีโชคมีลาภด้วยกันก็อย่าลืมเนาะมาร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันนะครับวันนี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกคน
ครับครับครับ
ที่เข้ามาติดตามชมขอบคุณทุกคนที่เข้ามากด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้นะครับ วันนี้ผมประวัติวันวินและคุณพ่อนำและคุณพ่อก็ ขอบคุณทุกคนและก็ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภขอให้ทุกคนที่ดูก็ขอให้มีบุญบารมี ขอให้สร้างบารมีของตัวเอง ขอให้มีโชคมีลาภแล้วก็อย่าลืมทำบุญสวดบุญสวดกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรของตัวเองสาธุสาธุขอขอให้
สา
เจ้าแม่ อ่าบุญ อ่าเจ้าแม่บุญ
วาสนาเกิด
วาสนาเกิดกับคุณแม่นางทรัพย์ทวี
แม่นาง ทรัพย์ทวี
ทั้งสองท่านทั้งสององค์ก็ขอให้ลูกให้หลานได้โชคให้ให้ลาภเด้อเนาะพ่อเนาะแม่ ขอให้ได้หลาย ๆ ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์นำกันสุผู้สุขคนเด้อครับ สาธุสาธุ